เป็นตัว สองห้าศูนย์ AMG นะครับ ออปชั่นเต็มเลยนะครับเพื่อนๆ โคมไฟหน้านะครับ เริ่มต้นที่ Daytime Running Light เป็นแบบ แอล อี ดี แล้วนะครับ นี่ไฟท้ายครับ เป็นแบบลายปีกผีเสื้อนะครับ ป้ายแดง สอง ล้านกว่า ปัจจุบันเหลือไม่ถึงล้านนะครับ อยากขับเบนซ์ในราคาเบาๆ ไปรุ่นไหนดี ถ้าเพื่อนๆมีคำถามแบบนี้ขึ้นมาเมื่อไหร่นะครับ ผมตอบเลยโดยที่ไม่ต้องคิดนะครับ นาทีนี้หนีเขาไม่พ้นจริงๆเลยนะครับ กับเจ้า Mercedes-Benz CLA สองห้าศูนย์ AMG ปี สองพันสิบหก คันนี้นะครับ ผมต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะครับว่าเจ้า Mercedes-Benz รหัสตัวถัง ดับเบิลยู หนึ่งหนึ่งเจ็ด เนี่ยมันมีอยู่ด้วยกัน สอง รุ่นนะครับ ก็คือ CLA สองร้อย กับ CLA สองห้าศูนย์ AMG ตัวที่ผมนำมาเนี่ยเป็นตัว สองห้าศูนย์ AMG นะครับ ออปชั่นเต็มเลยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับว่าเจ้า สองห้าศูนย์ AMG อ่ะมันมีออปชันอะไรเพิ่มขึ้นมาบ้าง ไปไปดูกัน เรามาดูจุดแรกกันเลยครับเพื่อนๆ นี่จุดแรกนะครับก็คือกระจังหน้านะครับเป็นแบบ Diamond Grille แล้วนะครับโหสวยมากๆอ่าโคมไฟหน้านะครับเริ่มต้นที่ Daytime Running Light เป็นแบบ แอล อี ดี แล้วนะครับ ไฟเป็นโปรเจคเตอร์แบบ Bi-Xenon แล้วนะครับ พร้อมระบบล้างทำความสะอาดโคมหน้าด้วย นี่เท่สุดๆ ล้อนะครับเป็นล้อแม็กขอบ สิบแปด AMG ห้า ก้านทรงยอดนิยมอมตะตลอดกาลเลย นี่ไฟท้ายครับเป็นแบบลายปีกผีเสื้อนะครับ ดูครับ แอล อี ดี ด้วยเต็มวงสวยมากๆเลยนะครับอ่ะส่วนภายในเนี่ยมีออปชันอะไรเพิ่มขึ้นมาจากรุ่นปกติบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ มาครับเพื่อนๆสำหรับภายในเจ้า CLA สองห้าศูนย์ AMG เนี่ยสิ่งที่พิเศษขึ้นมานะครับ จะสังเกตว่ามันจะเป็นภายในดำเลยนะครับ เบาะเนี่ยเป็นหนังแท้ดำเดินด้ายแดงนะครับ สลับผ้า Alcantara นะครับโหสปอร์ตแล้วก็แบบสบายสุดๆเลยนะฮะ นอกนั้นพวงมาลัยก็เป็น multifunction นะครับ สั่งงานด้วยเสียงนะครับ ฟังก์ชันตรงกลางก็คือมี Navigator นะครับ แอร์แยกซ้ายขวาแล้วนะครับ แล้วสิ่งที่พิเศษสุดๆสำหรับ CLA สองห้าศูนย์ AMG ซึ่งขาดไม่ได้เลยก็คือหลังคาแก้วนั่นเองนะครับผม ตัวนี้สปอร์ตแล้วก็ดูพรีเมียมสุดๆเลยใช่ไหมฮะ ค่าตัวคันนี้เบามากๆ จะเป็นเท่าไหร่ เดี๋ยวผมบอก เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆ เจ้า CLA สองห้าศูนย์ AMG คันนี้สปอร์ตพรีเมียมสุดๆเลยใช่ไหมครับ อ่า มาฟังราคากันดีกว่า ป้ายแดง สอง ล้านกว่า ปัจจุบันเหลือไม่ถึงล้านนะครับ แปดแสนก็ไม่ถึง ผมขายแค่ เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน เท่านั้นครับเพื่อนๆ ผ่อนเบาๆแค่ หมื่นสี่ หมื่นห้าพัน เท่านั้นสำหรับเพื่อนๆที่มีรายได้แค่ สองหมื่น กว่า ก็ผ่อนได้นะครับผมสนใจรีบทักมาด่วนนะครับ เพราะเจ้า CLA คันนี้ไมล์น้อยสุดแค่ เก้าหมื่น เท่านั้นนะครับ เข้า service ศูนย์ทุกระยะด้วย เหมือนเดิมนะครับ รถดีรถสวยอยู่ไม่นานนะครับ รีบทักมานะครับเพื่อนๆ ผมรอตอบแชทอยู่นะครับ